เจริญในธรรมครับญาติธรรมทุกท่าน วันนี้เราจะมาพิจารณาพระธรรมเทศนาอันล้ำค่าในมหาธรรมสมาทานสูตร ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ ณ พระวิหารเชตวัน เมืองสาวัตถี พระองค์ทรงสอนให้เรามองเห็นถึงความจริงของการดำเนินชีวิต และการเลือกทางเดินของตนเอง ว่าแท้จริงแล้วนั้น ผลที่เกิดขึ้น ล้วนมาจากสิ่งที่เราเลือกกระทำลงไปทั้งสิ้น พระพุทธองค์ทรงเริ่มด้วยการชี้ให้เห็นสัจธรรมพื้นฐานว่า โดยมาก สัตว์ทั้งหลายมีความปรารถนา มีความพอใจ มีความประสงค์อย่างนี้ว่า โอ๋หนอ ธรรมที่ไม่น่าปรารถนา ไม่น่าใคร่ ไม่น่าชอบใจ พึงเสื่อมไป ธรรมที่น่าปรารถนา ที่น่าใคร่ ที่น่าชอบใจ พึงเจริญยิ่ง เราทุกคนล้วนปรารถนาความสุข และไม่ต้องการความทุกข์ แต่บ่อยครั้งที่สิ่งที่เราปรารถนากลับไม่เป็นไปตามนั้น ธรรมที่ไม่น่าปรารถนากลับเจริญขึ้น ส่วนธรรมที่น่าปรารถนากลับเสื่อมไป พระองค์ทรงถามว่าพวกเธอเข้าใจเหตุนั้นอย่างไร พระพุทธองค์ทรงอธิบายว่า เหตุที่ผลลัพธ์สวนทางกับความปรารถนานั้น เป็นเพราะปุถุชนมิได้รู้ถูกต้อง ปุถุชนผู้มิได้สดับ คือผู้ที่ไม่ได้เรียนรู้ธรรม ไม่ได้ฝึกฝนตนเอง ไม่ได้เห็นและฉลาดในธรรมของพระอริยะ จึงไม่รู้จักธรรมที่ควรเสพ ไม่รู้จักธรรมที่ไม่ควรเสพ เมื่อไม่รู้จักก็มักจะเสพในสิ่งที่ไม่ควรเสพ และละเลยสิ่งที่ดีงาม ทำให้ธรรมที่ไม่น่าปรารถนาเจริญขึ้น ส่วนธรรมที่น่าปรารถนากลับเสื่อมไป ในทางตรงกันข้าม อริยสาวกผู้สดับแล้ว คือผู้ที่ได้สดับธรรม ได้เห็นพระอริยะ ได้ฝึกฝนตนเองในธรรมของพระอริยะ จึงรู้จักธรรมที่ควรเสพ รู้จักธรรมที่ไม่ควรเสพ เมื่อรู้จักก็ย่อมเสพในสิ่งที่ดีงาม และละเว้นสิ่งที่ไม่ควรเสพ ทำให้ธรรมที่ไม่น่าปรารถนาเสื่อมไป และธรรมที่น่าปรารถนาเจริญยิ่งขึ้น นี่คือความแตกต่างระหว่างผู้รู้ถูกกับผู้ไม่รู้ถูก ซึ่งนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิง พระพุทธองค์ทรงแสดงว่า ธรรมสมาทาน หรือการเข้าถึงธรรม หมายถึงการประพฤติปฏิบัติ หรือการดำเนินชีวิตมีสี่อย่างดังนี้ ก ธรรมสมาทานที่มีทุกข์ในปัจจุบัน และมีทุกข์เป็นวิบากต่อไป อุปมาน้ำเต้าขมระคนยาพิษ การกระทำที่ไม่ดีทั้งหลายเช่น ฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม พูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดหยาบ พูดเพ้อเจ้อ มีความโลภ มีจิตพยาบาท มีความเห็นผิด การกระทำเหล่านี้ในขณะที่ทำอาจนำมาซึ่งความทุกข์ ความเดือดร้อนใจ หรือได้รับโทษในปัจจุบัน และแน่นอนว่า เมื่อไต่ไปย่อมเข้าถึงอบาย ทุคติ วินิบาตนรก เปรียบเหมือนดื่มน้ำเต้าขมที่ระคนยาพิษ แม้ดื่มก็ขมขื่น ไม่น่าปรารถนา ทั้งยังถึงตายหรือทุกปางตายอีกด้วย ขอ ธรรมสมาทานที่มีสุขในปัจจุบัน แต่มีทุกข์เป็นวิบากต่อไป อุปมาน้ำหวานรับคนยาพิษ การกระทำไม่ดีเช่นเดียวกัน แต่ผู้ทำอาจไม่รู้สึกทุกข์ในขณะทำ หรืออาจได้รับความสุข ความเพลิดเพลินจากการกระทำนั้นชั่วขณะ เช่น ได้เงินจากการลักขโมย ได้ความสะใจจากการว่าร้ายผู้อื่น แต่กรรมชั่วนั้นย่อมให้ผลเป็นทุกข์ในภายภาคหน้า เมื่อตายไปก็ย่อมเข้าถึงอบาย ทุคติ วินิบาตนรก เปรียบเหมือนดื่มน้ำหวานอันน่าดื่มที่รักคนยาพิษ แม้ดื่มแล้วก็ชอบใจ แต่ก็ต้องถึงตายหรือทุกปังตายอยู่ดี คอธรรมสมาทานที่มีทุกข์ในปัจจุบัน แต่มีสุขเป็นวิบากต่อไป อุปมามูลนรนเน่ารักคนอยากแก้โรค การกระทำที่ดีงาม แต่ในขณะที่ทำอาจต้องอดทน ต้องเผชิญความยากลำบาก ต้องฝืนใจตนเอง เช่น การถือศีลอย่างเคร่งครัด การบำเพ็ญเพียรที่ต้องอดทนต่อความเมื่อยล้า การเสียสละเพื่อส่วนรวม ซึ่งต้องเหน็ดเหนื่อย แต่การกระทำเหล่านั้นย่อมให้ผลเป็นความสุข ความเจริญในภายภาคหน้า เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เปรียบเหมือนดื่มยาที่ทำจากมูลนรนเน่า แม้สี กลิ่น รสจะไม่น่าชอบใจ แต่เมื่อดื่มแล้วโรคภัยก็หายไป ทำให้มีสุขในภายหลัง นอธรรมสมาทานที่มีสุขในปัจจุบัน และมีสุขเป็นวิบากต่อไป อุปมานมส้ม น้ำผึ้ง เนยใส น้ำอ้อย การกระทำที่ดีงามที่นำมาซึ่งความสุขใจ ทั้งในขณะที่ทำและให้ผลเป็นความสุข ความเจริญในอนาคต เช่น การให้ทาน การรักษาศีล การเจริญภาวนา ที่ทำด้วยจิตยินดี เบิกบาน ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น เมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ เปรียบเหมือนดื่มนมส้ม น้ำผึ้ง เนยใส น้ำอ้อย ที่รักคนเข้าด้วยกัน ทั้งสี กลิ่น รสก็ชอบใจ ทั้งดื่มแล้วก็มีสุขอีกด้วย พระพุทธองค์ทรงสรุปธรรมสมาทานสุดท้ายนี้ว่า ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ในสารัตสมัย เดือนท้ายแห่งฤดูฝน ในอากาศอันโปร่ง ปราศจากเมฆ ดวงอาทิตย์ลอยอยู่ในท้องฟ้ากำจัดเมฆหมอกทั้งสิ้น ย่อมส่องสว่าง แผดแสง ไพโรจน์ฉันนั้นเหมือนกัน ธรรมสมาทานที่มีสุขทั้งในปัจจุบัน และมีสุขเป็นวิบากในอนาคตนี้ คือวิชา คือปัญญาที่แท้จริง เป็นหนทางที่สว่างไสว เปรียบดวงอาทิตย์ที่กำจัดความมืดมิดทั้งปวง ญาติธรรมทุกท่าน ขอให้เราจงพิจารณาธรรมสมาทานทั้งสี่นี้ให้ดี แล้วเลือกเสพในสิ่งที่ควรเสพ ละเว้นในสิ่งที่ไม่ควรเสพ ด้วยสติปัญญาของเราเอง เพื่อความสุข ความเจริญทั้งในปัจจุบัน และอนาคตอันยั่งยืน เจริญในธรรม